อักษรเพียงหนึ่งเดียวที่สามารถผนึกโดโกคุหัวหน้าของพวกเกโดชูได้ เมื่อพวกเกโดชูรู้ความจริงว่าผู้ที่ใช้มันได้มีแต่เจ้าบ้านชิบะเท่านั้น จึงได้ส่งอุชิโรบุชิมาจัดการพวกทาเครุ เหล่าข้ารับใช้บาดเจ็บสาหัสเพราะปกป้องทาเครุและทาเครุที่กำลังจะเสียท่าอยู่นั้น ผู้ที่มาช่วยเอาไว้ก็คือนักดาบลึกลับคุวะจูโซ และด้วยเหตุนี้เอง ทำให้ชินเคนเจอร์ตกอยู่ในสถานการณ์คับขัน และในคืนนั้นเองนายท่านก็หนีออกไปจากบ้านอย่างเงียบๆคนเดียว นายท่านขอรับ
เจ้าพวกนั้นน่ะ หลังจากนี้ไปก็คง ถึงอย่างนั้นแล้ว ฉันน่ะ
นายท่าน คงได้รับรู้ถึงความหนักอึ้งแล้วสินะ ตำแหน่งเจ้าบ้านชิบะรุ่นที่สิบแปด ภาระนี้หนักหนายิ่งนัก บางครั้งคงจะอยากทิ้งมันไป แต่ว่า ผมจะไม่ออกตามหาหรอก หวังว่านายท่านจะกลับมาโดยเร็ว
ขบวนการซามูไรชินเคนเจอร์
流れ流れ昔は今日本のスピリッツ目覚めてゆく。見せる真剣なめたら危険、隙を見せたら明日はないぜ。一筆相乗天下ごめん、拍手の嵐真打ち登場、花吹雪きらりいざ行け侍、その命を守るため、キリキリマイマイ最後に万歳、言葉のパワー爆発する。
ฉากที่ สิบสอง ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ซามูไรรวมร่างชั้นสูง
ทาเครุไม่กลับมาจริงๆด้วยสิ
ปู่เองก็คงกินข้าวไม่ลงสินะ
โอ้ขอโทษนะที่ให้คอย ดอกอายาเมะบานในสวนพอดีเลย ก็เลยเด็ดติดมือมาซะเลยนี่ไง รู้ไหมว่าคำว่าอายาเมะนี่หมายถึงการประลองได้ด้วยนะ <laughs> เอาฝากไว้ด้วย มาริวโนสุเกะกับโคโตฮะ ก็ปลอดภัยแล้วก็ยังชั่วหน่อย งั้นก็มาทานกันเลยดีกว่านะ อ่ะ
นี่ ยังจะมาเขายังชั่วอีกเหรอ
เออ ทำไมอ่ะ
ทาเครุไงล่ะคะ
หมอนั่นมาอยู่ในบ้านใช่ไหมล่ะ การต่อสู้เมื่อวานก็ดูแปลกไปด้วย
โอ้ยไม่ต้องไปห่วงเขาหรอกนะ <laughs> คงจะไปทอดอารมณ์ที่ไหนสักแห่งแล้วก็หาทางจัดการกับเจ้าปีศาจตัวนั้นนั่นแหละไม่มีอะไรหรอก
มันอะไรกันล่ะนี่ขนาดอุชิโรโบชิยังจัดการชินเคนเรสไม่ได้อีกแล้วเนี่ยว้าย
ไม่เห็นเก่งอย่างที่พูดเลยนี่นา
โมโห มีคนมาขวางต่างหากเราใครขวาง ไอ้เจ้าปีศาจครึ่งมนุษย์นอกคอกนั่นไง
จูโซเหรอ
ที่พูดนะจริงเหรอ หมายความว่ายังไง บอกสิ
ไม่รู้สิ แต่เจอกันอีกแล้วก็
สดเบาๆหน่อยเปลือง
ขอวางมือจริงๆ อ้าวเอาไปไหนอะ
ใครจะยอมเหรอใครจะไปยอมแก อืมไอ้เจ้าจูโซ
มาอีกแล้วไอ้เจ้าพวกนี้อีกแล้วเหรอเนี่ยน่ารำคาญจริงเว้ยเฮ้ยพอแล้วไปที่อื่นไปโอ้ย ปีศาจลิง
เปลี่ยนอารมณ์อะไรกันเล่า หรือโนสุเกะกับโคโตฮะปกป้องทาคารุจนบาดเจ็บหนัก นึกว่าจะรู้สึกผิดซะอีกนะ
ความหมายเดียวกันนั่นแหละ คิดว่าเปลี่ยนอารมณ์อาจจะฟังดูดีไปหน่อยนะ จิอากิ เคยคิดไหมว่าถ้าตัวเองเป็นนายท่านขึ้นมาน่ะจะเป็นยังไง
เฮ้
ฉันน่ะ เมื่อวานเฝ้าคิดมาตลอดเลย
หมายความว่าไง ก็ถ้ามีคนก้มหัวให้ตลอดก็คงดีแหละ
นี่นาย คนที่ก้มหัวให้ตลอดหมายถึงยอมฝากทุกอย่างไว้กับเขานะเหมือนกับโคโตฮะกับริโนสุเกะ ที่ยอมทุ่มเทชีวิตตัวเองให้ไง
เฮ้ย ทาคุรุบอกว่าไม่ต้องแล้วไง
แต่ก็ห้ามไม่ได้ เพราะจะยอมให้ทาเครุตายไม่ได้ยังไงล่ะ
งั้นเหรอ เพราะทาเครุเป็นไพ่ตายในการจัดการกับเกโดชูนี่นะ
เพื่อปกป้องโลกนี้แล้ว ถึงจะปล่อยให้ข้ารับใช้ตายแต่ตัวเองต้องรอดให้ได้ ทำได้เหรอ ถ้าเป็นฉัน คงเลิกเป็นนายท่านไปแล้ว แต่ว่า ทาเครุเขาไม่ยอมเลิก นานๆที ก็คงอยากหนีไปบ้าง
นี่เป็นอะไรไป มีอะไรเหรอ ดูนี่นะ
หายอดเลย
ยอดเลยใช่ไหมล่ะ แล้วก็ ทำแบบนี้ แบบนี้ นี่ไง อย่าร้องไห้เลยนะ
เก็บด้วยเก็บด้วย
เออเอานี่ ที่นี่ มันที่ไหนเหรอ
ที่ไหนเหรอ
ฮิรุกิคุงมีอะไรเหรอ
คุณครูครับพี่คนนั้นเขาหลงทางครับ
เออเออ
หลงทางเหรอ
เออเออ เออ
มีธุระอะไร ไม่ยอมเสียเวลาพูดเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจูโซ อ่า เฮ้ย เฮ้ย ลืมบุญคุณของข้าที่ปล่อยพวกนอกคอกได้เป็นอิสระแล้วทำอะไรตามใจตัวเองได้อย่างนั้นเหรอ หมายถึงชินเคเรสน่ะเหรอ เจ้านั่นมีฝีมือดาบที่เหมาะสมกับข้าถ้าจะจัดการมันก็ให้ข้าลงมือซะก่อนเฮ้ยไร้สาระนะเฮ้ย ถ้าเช่นนั้น คงไม่มีทางเลือกแล้ว ข้าหงุดหงิดกับเจ้าพอแล้วนะจูโซอยู่เฉยๆไปก่อนดีกว่า เฮ้ยอ๋ออ๋อ เฮ้ย
เชือกเลยเชือกเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เวลาแบบนี้การเป็นครึ่งมนุษย์ก็สะดวกดีเหมือนกันเฮ้ย มันจะมากไปแล้วนะจูโซ
ไงมันหนีไปซะแล้วพลังสกัดของโดโกคุใช้กับมนุษย์ไม่ได้นี่นะ
แต่ว่าคงขยับไม่ได้พักหนึ่งแล้ว
โอชิโรบุชิคราวนี้คงจัดการชิคเก้นเรนให้ได้นะ ชอบแล้วจะจัดการเดี๋ยวนี้
ไม่บินเลยนะ ทำไมกันนะ
ขอดูหน่อย
อืม อืม
ทำแบบนี้นะ แล้วเวลาขว้างก็กดหัวลงหน่อย
ขอบคุณนะว้าวเต็มเลยด้วยอ่ะ หล่นแล้วหล่นแล้วไปเก็บแล้ว
ขอโทษนะคะที่ต้องให้เล่นเป็นเพื่อนแกนะ โชคดีจริงๆที่คุณหลงทางมา ฮิโรกิคุงคงสดชื่นได้สักทีโรงเรียนของเราไม่มีครูผู้ชายซะด้วยก็เลยยิ่งดีใจ พ่อของแกเพิ่งเสียไปไม่นานเลยค่ะ เขาถูกพวกสัตว์ประหลาดทำร้าย
รอด้วย
ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ กลับได้ไหมคะ
อ๋อ ผมแค่ไม่รู้จักที่นี่นะครับ
ระวังตัวด้วยนะคะ
อย่าลืมเด็ดขาดตั้งแต่วันนี้ลูกคือ ชินเคนเรส จงอย่าหนีเด็ดขาด จงปกป้องโลกนี้จากเกโดชูให้ได้
เฮ้
เมืองโคมาชิโร่
ขอโทษที่ให้รอครับ
ไม่เป็นไรแล้วเหรอ
ครับ
นายท่านตกมาแน่ๆ ฝากด้วยนะ
ครับ
อ๋ออีกเรื่องหนึ่ง อยากจะขอบอกไว้ก่อนนะ คือว่านายท่านนะ ค้านจนถึงที่สุด เรื่องที่จะให้เรียกพวกเธอมาที่นี่ เพราะไม่อยากให้พวกเธอมาต่อสู้ นายท่านน่ะสู้มาเพียงลำพังตลอด
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวไม่สน ไม่เกี่ยว
หนีก่อนแล้ว
โดนก็ไปถึงขนาดนั้นทำไมนักมือสักหน่อยชินเคนเรนอาจจะไม่ออกมาก็ได้
หลีกไปนะเฮ้ยเอาเท้าออกไปเฮ้ยบอกให้เอาเท้าออกไปไง
เฮ้ยเจ้าหนูทำอะไรของแกเนี่ยฮะ ทำอะไรเฮ้ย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 ว่าอะไรมาเฮ้ย
โอ้ย
ไม่เป็นไรนะ
ค่ะ
โอ้ มาเร็วเหมือนกันในชินเคนเรน เจ้ากำลังจะถึงที่ตาย ไม่มีเวลามาห่วงเด็กหรอกจะบอกให้
ทุกคนหนีไปเร็ว
ทุกคนไปเร็ว เร็ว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 
เกโรชู ฉันไม่ปล่อยแกเอาไว้แน่
ว้าขำ
ใช่
ตอนนี้แกเป็นฝ่ายท้าข้างั้นเหรอ
เตรียมตัว
ตายซะ
โอ้ยรอคำนี้มานานแล้ว
ชินเคมารุ
ดิ้นรนไปกับปลาประโยชน์ชินเคนเรน
นายท่าน ฮะ ย่า
ไอ้มันก็แสบ
ย่า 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 นายท่าน
อะไร
ถึงแม้ท่านจะรู้สึกรำคาญแต่ว่าผมถูกเลี้ยงดูมาแบบนี้ แล้วก็ต่อสู้ได้แบบนี้เท่านั้น ย่า
โอ้ย
จากนี้แล้วก็ตลอดไปด้วย
บอกตามตรงถ้าแค่ต่อสู้ก็ขอแค่เพื่อนร่วมรบเท่านั้นแต่เพราะเป็นนายท่านถึงต้องแบกรับหลายอย่างไว้ฉันรู้
โอ้ยคุยงานไหม
ฉันถึงตัดสินใจจะฝากชีวิตไว้กับทาเครุไง
เฮ้ยถ้าแกคิดจะเป็นเจ้าบ้านต่อฉันก็จะเป็นข้ารับใช้ให้ เพียงแต่ว่าจนกว่าฉันจะก้าวข้ามแกได้เท่านั้น
ฉันเนี่ย นายท่านคะ นายท่านจะตายไม่ได้นะคะ ฉันไม่ยอมหรอกนะคะแค่นี้แหละค่ะ
จงเข้มแข็ง ทาเครุ เจ้าบ้านชิบะรุ่นที่สิบแปดนั้น ไม่ว่าจะหนักหนาแค่ไหนก็จงรักมันเอาไว้ ขอให้ลูกจงบินไปอย่างสง่างามนะ
เฮ้ย
เรโนสุเกะ มังโกะ เจียกิ โคโตฮะ ชีวิตของพวกนาย ขอรับฝากไว้อีกครั้ง
ด้วยความเต็มใจครับ
เอ๊ะเอ๊ะ
อะไรดีอะไรดีอะไรดี
อะไร
ไม่รู้ครับ
ชีวิตของฉัน ขอฝากไว้กับพวกนาย เชื่อมือได้เลย
ค่ะ
โซโดโฟนตวาดผู้การรายงานจักรพรรดิ ชินเคนเรสชิบะคาเครุ
กันบลู อิเคนามิริวโนสุเกะ
เช่นกันพิงชิราอิชิมาโกะ
เช่นกันกรีนฮานิเจียกิ
เช่นกันเยลโล่ ฮานาโอริโคโตฮะ
กระบวนการซามูไรที่ได้รับอนุญาตทั่วใต้ล่า ชินเคนเจอร์
มาแล้ว
เนี่ยถ้าอยากตายแล้วก็ยอมได้ตายพร้อมกันได้หมดนี่แหละจัดการมัน
ได้เลยครับท่าน
ชินเคนมารุเพลงดาบฆ่าสังหาร
เฮ้ยพวกแกทุกคนอภัยให้ไม่ได้ เฮ้ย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 เกะกะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยบวกกันไปเลย บวกไปเลยเฮ้ยไม่รู้เฮ้ย กระดูกอ่อนไม่ไหวเฮ้ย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  โอ้ยเฮ้ยจงรับท่าไม้ตายของข้าไป
ฟังนะท่าของเจ้านั่น จะเริ่มต้นด้วยคลื่นกระแทก หลังจากนั้นก็จะฟัน ถ้าหลบได้แล้วก็เข้าใจนะครับ โก้
เพลงดาบปีศาจสังหาร
เฮ้ย
ท่านนายท่าน
เฮ้ย เฮ้ย
นี่ก็นี่นี่ทาเครุที่เหลือฝากด้วยนะ ย่าอาเรกะไดซันโตโหมดปืนใหญ่
เฮ้ยอร่อยเลย
พวกนายทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยเอา
เฮ้ย
โทระโกรินดัน ลงคัน
เฮ้ยอะไร ฮะ เฮ้ย
นายท่านเราทำได้แล้วครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรใช่ไหม
ของแค่นี้เอง
บ้าที่สุดทำให้ข้าต้องมีรูปร่างแบบนี้จนได้
โอริงามิขยายร่าง ซามูไรรวมร่าง ชินเคโอราชันแห่งใต้ล่า
เฮ้ยสุดท้ายก็แค่เทพรับใช้รวมร่างพวกนานาชีทำอาคาร
อะไรกันมีผู้บินได้ด้วยเหรอเนี่ย
เฮ้ยตบซะเออนี่นี่นะตบซะ เฮ้ย
โดนล้ำแบบนี้ทำอะไรไม่ได้เลยอะถอยก่อนดีกว่านะ
เฮ้ย <laughs> ว่ายังไงสุดท้ายก็ได้แต่ปาก
ใช้ได้เคนคูจัดการผู้บินได้ก่อนเถอะ
เดี๋ยวก่อน นายท่านผมมีความคิดบางอย่างครับ
อะไรเหรอ
ให้ไดเคนคูรวมร่างกับชินเคนโอไงครับ
ทำอย่างนั้นได้จริงๆเหรอ
ไม่เลวนี่จะคอยตามหลังพวกรุ่นเก่าได้ไงล่ะ
ควรค่าแก่การลองเลยนะ
ที่จริงผมแอบคิดชื่อเอาไว้แล้วนะทุกคนทำตามนี้นะ อ่ะเอาไป
เอาเอา อะไรเนี่ย โอ้ อะไรเนี่ย
เข้าใจแล้วลองดูก็ได้ ฝากชีวิตไว้กับนายแล้วนี่
ครับ แต่งั้นก่อนอื่น ไดเคนคู
ซามูไรรวมร่าง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ต่อไปก็ลองทำครั้งแรก ซามูไรรวมร่างชั้นสูง
เคนคูชินเคนโอ เคนคูชินเคนโอราชันแห่งใต้ล่า
สำเร็จสำเร็จแล้วสำเร็จแล้วครับนายท่านสำเร็จจริงๆครับนายท่าน
เป็นครั้งแรกที่ฉันรู้สึกขอบคุณนายนะ
ครับ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เป็นไง
ยอดเลยชินเคนโอบินขึ้นบนฟ้าได้
เท่ไม่เบาเลยแฮะ
เฮ้ยไปเลยเด็กๆ
ได้
เอาแล้วนะ
เฮ้ยไอ้
เยี่ยมเลย ยังไม่จบแล้ว
จะหนีไปไหน
ตามมามาตามมา ล่อไว้อ๋อแย่ร่วงโอ้ย
เหลือแต่แกคนเดียวแล้ว
เฮ้ย ข้าไม่ยอมยกหัวข้าให้ใครนะแน่จริงก็มาบ้า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
นายท่านเอาเลยครับ ฮะ
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย
ไดชินเคน
เฮ้ย
ดาบสวรรค์พิชิตอาธรรม
เฮ้ย
ฮ่า
โอ้ย
เรียบร้อย
ภารกิจเสร็จสิ้นอีกหนึ่ง
อ๋อโอ้นายท่าน นายท่าน
โอ้
นายท่าน ขอต้อนรับกลับบ้าน ทุกคนก็คงจะเหนื่อยกันสินะฉันเตรียมอาหารฉลองวันเด็กผู้ชายไว้แล้วฉลองชัยชนะด้วยไงไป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 เราหนุ่มสาวรุ่นใหม่ที่ผูกพันกันด้วยสายใยตามแนวทางของพวกเขา ซึ่งก่อเกิดจากความเชื่อใจซึ่งกันและกัน ความหวังในการกำราบเกโดชูกลับมาอีกแล้ว ชินเคนเจอร์ฉากที่ สิบสอง จบแต่เพียงเท่านี้
人のために強く戦う気持ち、振り返りはしないがむしゃら道中、見事にまた成敗呼ばれて照れ笑い、いつつの本気を合わせてわっしゃい一件落着日本バレー四六時夢中未来へ走り出す一から十まで真剣だ勇気乱れぜ真剣じゃ。
ตัวอย่างตอนต่อไปโคโตฮะที่หลงไหลในตัวมาโกะ
ถ้าเอาชนะในการต่อสู้ไม่ได้ มาโกะจัง
ฉากที่ สิบสาม เสียงร้องไห้ที่แสนหนักหน่วง
ฉันไม่ยอมให้เด็กๆต้องร้องไห้หรอก
พร้อมแล้วลุยเลย